ดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทางเราก็มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ เป็น Toyota Mighty X ค่ะทุกท่าน รถบ้านปี 97 นะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 78,000 บาทนะคะทุกท่าน โป่งหน้าโป่งหลัง รถใช้งานได้ปกติขับขี่ได้ดีนะคะ ขับทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงเขาวิ่งได้สบายๆนะคะ ไม่มีปัญหานะคะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ เกียร์เข้าง่ายเข้าชิดนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน คัสซีสวยนะคะ ช่วงล่างแน่นแอร์เย็นค่ะ ภายในก็สะอาดนะคะ สีสันรอบคันก็ยังสวยนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน ยังสวยเงางามนะคะ เอกสารชุดโอนครบเลยค่ะทุกท่าน 78,000 บาทนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะมือสองไปใช้งานต่อนะคะ ราคากลางๆนะคะ ไม่แพงนะคะ คันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ อยู่หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ สนใจติดต่อผู้ขายได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน โทรไปคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ